วิ่งแกร็บกลับบ้านนะครับ15 บาทพระราม 9
Why you still looking at me? Why you looking at me?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม ช่อง Dark Glasses นะครับ วันนี้นะครับเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็เดี๋ยวเลิกงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมา วิ่งแกร็บกลับบ้านนะครับ ได้มา วิ่งแกร็บนี้ได้งานแรกมาแล้วนะครับพอดีผม ลืมกดถ่ายไว้นะครับให้งานร้านอาหารตามสั่ง เจนกเลียบด่วนนะครับ ไปส่งแถวใกล้ๆนี่เองครับ ตรงเส้นถนนปู่เจ้านะครับ เดี๋ยวเอาอาหารไปส่งนะครับ ครับก็ ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าแรก ได้ค่าส่งมา40 บาทนะครับ ลองมาดู จะได้เจ้าที่สองเดี๋ยวขอรีเซ็ตเครื่องก่อนนะครับ ตู้9 55 บาท E20 ครับ โอเคครับ เราได้งานที่สองแล้วนะครับ ต้องไปรับงานที่ลุมพินีนะครับ ก็ไปส่งที่ไหนไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว จอดรถแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับ 15 กิโลนะไปส่งแถว พระราม 9 15 กิโล ได้ราคามา137 บาท โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งก่อนนะครับ จากถนนเชื้อเพลิงแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ถนนไม่มี GPS โดนด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนพระราม 4นะครับ พระราม 4นี่จะมีของดีๆก็ตึกช่อง 3นะครับ อยู่ทางขวามือ มาไงวะเนี่ย มาถึงสี่แยกคลองเตยนะครับเลี้ยวขวามานะครับมุ่งหน้าแยกอโศกมนตรีนะครับ อันนี้ถึงสี่แยกอโศกมนตรีนะครับ ก็นี่ก็เห็นใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็ชอบแถวนี้ครับมันดูแบบ พอดีมุมครับมันเป็นมุมที่แบบพอดีมุมทำให้เหมือนแบบเหมือนอยู่อเมริกานะเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่อเมริกาครับ ประมาณเหมือนดาวฮิลเลยประมาณเนี้ยครับ ก็เป็นบรรยากาศดาวฮิลในกทมนะครับ ผมมาถึงจุดหมายตรงปลายทางแล้วครับ ส่งงานไปที่เรียบร้อยนะครับมาส่งที่ รัชดาซอย 3นะครับตึกบรรลือกรุ๊ป ตึก ไม่แน่ใจว่าเป็นตึกขายหัวเราะหรือเปล่าครับ ที่ จดงานนะครับ เก็บเงินมาเรียบร้อย138 บาท ไม่เข้าห้องนี้ครับ มาถ้าไกลไม่รู้จะได้งานกลับบ้านไหม ผมขอจอดรอแถวๆนี้สักแป๊บนึงนะครับ จะได้งานกลับบ้าน จอดรอที่เดิมได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็มีงานนะครับ จากร้าน แคท เตอรี่แอนด์บาร์หรือเปล่าแคทตี้แอนด์บาร์นะครับ แอนด์ไดเนอร์นะครับ ครับ ก็โอเคอยู่ครับได้งานครับ ไปส่งแถว สุขุมวิท56นะครับ ก็โอเคครับได้งานกลับนะครับก็ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับรอบนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปรับงานก่อนนะครับ จากตรงที่รับงานนะครับไปร้านก็ระยะทาง 1.2 กิโลนะครับถือว่าไม่ไกลมากครับเดี๋ยวเรา ไปรับอาหารกันก่อนนะครับ ถึงร้านแล้วครับ จากระยะทางจากตรงนั้นมาก็ ระยะทาง 1.2 กิโลนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปรับออเดอร์กันครับ ก็รับอาหารมาแล้วนะครับก็ระยะทางครับจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับก็ประมาณ11 กิโลกับ ค่าส่ง87 บาทนะครับ เดี๋ยว ไปส่งอาหารกันเลยเดี๋ยวครับ วันนี้ก็เริ่มสุดขึ้นแล้วแต่คิดว่าคงไม่ตกนะครับ แยกคลองตันนะ แยกคลองตันเลี้ยวขวาจะไปออกสุขุมวิทได้ถ้าเลี้ยวซ้าย จะไปรามคำแหง ถ้าตรงไปก็ไปพระโขนง เหรอวะเออนั่นแหละ ไปพัฒนาการไม่ใช่พระโขนง เราวิ่งมาจากเส้น พัฒนาการ ถ้าตรงต่อไป บรรยากาศก็ครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตก ก็มาถึงพระโขนงถนนอ่อนนุชแยกพระโขนงนะแยกอ่อนนุช ถึงแยกอ่อนนุชแล้วนะ ก็ อีก8 กิโลเอ้ย 1.8 กิโล นี่งั้นเดี๋ยว ไปกันต่อ ก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงสุขุมวิท56นะครับ ก็จบงานที่3นะครับ ได้มา87 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 4:40 นะครับไปมา3งานแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ทำได้264 บาทนะครับ3งาน ตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับ ถึงตอนนี้ 4:30ก็3งานนะครับ ก็ผมจะหางานแถวๆนี้นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว หาอีกสักงานนึงครับวิ่งกลับบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะได้งานเพิ่มไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับ วิ่งตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับ ได้3งานนะครับวิ่งตั้งแต่บ่าย 2:30ได้264 บาทนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับวิ่งตั้งแต่บ่าย 2:30ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ได้มา264 บาทนะครับยังไงก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ